สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับ POE สอง ตอนนี้เขากำลังจะอัพ patch ต่อไปนะครับ แล้วก็เป็น patch ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาก็ได้ออกมาอัปเดตให้ฟังสั้น ๆ นะครับ ว่ามีอะไรให้เราใน patch ต่อไปกันบ้าง ผมนะครับได้ดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีซับไทยให้เปลี่ยนด้วย แต่ว่าซับไทยดูงง ๆ อยู่นะ แต่ผมก็ดูเป็นซับอังกฤษอีกรอบหนึ่งก็พอจะเข้าใจก็เลยมา แปลให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งหรือว่าอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีว่า POE สอง patch ต่อไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เป็น patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง โดยรวมแล้วอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ buff หรือ nerf class นะครับ แต่เป็นเกี่ยวกับระบบเกม เกี่ยวกับไอเทมในเกม เกี่ยวกับ quality of life เป็นหลักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือส่วนใหญ่สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนเนี่ย ปรับเปลี่ยนจาก Community ได้ส่ง feedback ไปนะครับ แล้วก็เขาก็เลยทำการอัปเดตส่วนหนึ่งในนั้น ยังไม่ทั้งหมดนะครับ แต่เขาก็จะทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกที่เขาพูดถึงนะครับคือ End Game Mapping ก็คือเกี่ยวข้องกับระบบ End Game นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแผนที่ Atlas นั่นเองนะครับ เขาเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับแรกนะครับเขาก็ได้ปรับเปลี่ยน จำนวนของศัตรูจำนวนจำนวนหีบสมบัตินะครับ เพื่อให้มันมีความสมดุลต่อแผนที่ที่เราไปเปิดนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าณตอนนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามันน่าลงมากขึ้นมีรางวัลต่างๆ มากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Essence Drop มากขึ้น มี Strong Box มากขึ้น แล้วก็มี Artifact Precursor Artifact มากขึ้นจากการลง map ซึ่งอันเนี้ยผมผมน่าจะตีความได้ว่า map ที่สูงขึ้นก็น่าจะมีสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเราจะเห็นว่าการลง map หรือลงแผนที่ใน Atlas เนี่ยจะได้รางวัลมากกว่าเดิมครับ สายฟาร์มสนุกเลยทีเดียว ต่อไปนะครับก็คือเป็นหอคอยนะครับหรือว่า tower ที่อยู่ใน Atlas ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งในระบบที่เราลุยแผนที่ Atlas นะครับ เอ่อ feedback เนี่ยบอกว่าเป็นเป็น tower ก็คือมันเบื่อมากมันน่าเบื่อมาก แบบส่วนใหญ่เนี่ยเราลง tower ไปเนี่ยเขาจะใช้แผนที่ map หนึ่ง tier หนึ่งในการไปเปิดให้มันจบๆไป เพราะว่ามันหนึ่งมันน่าเบื่อสองคือโอกาสตายสูงถ้าเราลง tier เยอะๆ มันไม่คุ้มค่าที่จะลง tier สูงใน tower นั่นเอง เขาก็เลยเปลี่ยนให้ tower เนี่ยมีรูปแบบเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มความหลากหลายไม่ให้น่าเบื่อนะครับ ซึ่งปกติอะ tower จะมีรูปแบบเดียว แต่ตอนนี้เขาก็ได้เพิ่มรูปแบบมากขึ้นนะ patch ต่อไปจะมีสี่รูปแบบเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เขาให้ดูว่ามันเป็นแต่ละรูปแบบมันเป็นยังไงครับ จะเห็นว่าหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างมากนะ กับ tower เดิมๆนะครับ เป็นป่ามั่ง เป็นทะเลทราย เป็นหญ้ามั่งอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า tower เดิมก็ยังคงอยู่นะ tower แบบรูปแบบเดิมก็ยังคงอยู่ แต่ว่ารูปแบบเดิมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง layout จะเห็นว่า ตัวหลังคาเนี่ยจะถูกเอาออกไปเยอะเลยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกไปทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งคนบ่นมากว่าหลังคาเนี่ยมันทำให้ มองไม่เห็นตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นว่ามันจะเริ่มโล่งๆ เริ่มอะไรแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการพูดถึง node ที่มันมีสัญลักษณ์รูปบอสครับ จะเห็นว่าปกติเนี่ยเวลาเราลงแผนที่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆเต็มไปหมดใช่ไหมมันจะเป็น bridge มั่งเป็น เป็นบอสมั่งสีเหลืองๆนะครับ ซึ่งไอ้สัญลักษณ์บอสเนี่ยมันจะ ออกแบบไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควร คือปกติเขาอยากจะให้ทุกๆสี่ node จะมีบอสตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันไปๆมาๆคือมันไม่ได้ออกบ่อยขนาดนั้น เขาก็เลยทำให้มันออกมากขึ้นแบบที่ควรจะเป็นครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้ นอกจากเขาจะปรับให้มันมี node บอสเยอะขึ้นแล้วเนี่ย จะมีไอตัวแท็บเล็ตที่เอาไว้ใส่เสาทำให้ map บอสมันโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยไอแท็บเล็ตแบบใหม่ที่จะทำให้ไอตัวบอสโผล่ขึ้นมาในในรอบๆ tower นี้นะครับ ปึ๊บแน่อย่างนี้นะ ต่อไปคือไอหีบเหล็ก Strong Box เนี่ยครับ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนให้น่ารำคาญน้อยลงครับ หนึ่งคือ แทนที่กดแล้วก็ต้องรอ delay กว่ามันมอนจะออกมาใช่ไหม ก็คือให้ออกมาเร็วขึ้นนะครับ นี่กดปุ๊บออกปั๊บนะครับ จะได้แบบรำคาญน้อยลงนะครับ แล้วก็สองก็คือเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นหมอกเอออะไรเออที่ทำให้เราแบบรู้สึกรำคาญตอนเปิดกล่องเนี่ยมันก็จะถูกทำให้มันดูง่ายขึ้นหรือเอาออกไปนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีการพูดถึง visibility effect หมายถึงว่าตอนที่มอนมันจะปล่อยเอฟเฟกต์น้ำแข็งระเบิดไฟหรืออะไรก็ตามที่ส่วนใหญ่มันจะทำให้เราตายโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ไอ้พวกนี้แหละมันจะทำให้เห็นง่ายขึ้นชัดขึ้นกว่าเดิมนะ เห็นว่าช่วงชุลมุนเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนครับว่าจะมีวงอะไรบ้างให้เราคอยระวะระวังนะครับ เนี่ยก็คือให้เห็นชัดเจนนะครับ นอกจากนี้คือเวลาเราใช้ท่าต่างๆ แล้วก็เกิดระเบิดเช่นศัตรูแช่แข็งและระเบิดอะไรและระเบิดเนี่ยจะเห็นชัดขึ้นนั่นเอง นะ ไอ้ไอ้ลูกกลมๆม่วงๆนี่ก็จะเห็นง่ายขึ้นจะได้ เอ่อหลบได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะก่อนที่มันจะระเบิดนะ ทีนี้ก็จะมีการซูมเข้าซูมออกแผนที่ Atlas ได้มากขึ้นนะ แล้วก็ ในแผนที่ต่างๆก็สามารถที่จะกลิ้งหลบสิ่งกีดขวางต่างๆได้เพิ่มขึ้นนะตอนเราลุย dungeon นะครับ load time ในการที่เราจะเข้าไปดูในแผนที่ Atlas ก็จะเร็วขึ้น นอกจากนี้คือเวลาเราชี้ไปที่แผนที่เราจะรู้แล้วว่าแผนที่เนี้ยมันเป็น biome อะไร biome ก็คือเป็นชนิดของแผนที่อะไรเช่นอันนี้มันเป็น grass ก็คือเป็นทุ่งหญ้าแผนที่นี้มันเป็นทะเลทรายเป็นอะไร blah blah จะได้ไม่ต้องมานั่งแปลแผนที่ให้เป็น เป็นแผนที่อีกทีหนึ่ง <laughs> ต้องไม่ต้องมานั่งศึกษาหรือนั่งจดนะครับเพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายคนเขาก็ทำเป็นเหมือน Excel เลยว่าแผนที่เนี่ยมันเป็นแผนที่ทะเลทรายแผนที่มันเป็นแผนที่อะไรมันกว้างไม่กว้างอันนี้ก็บอกคร่าวๆได้มันเป็นแผนที่ชนิดไหนนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมา อันนี้ในตัวลีกนี่หมายความว่าใน ในตัว คอนเทนต์อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ไอ้ตรงเมื่อกี้เนี่ยนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ในคอนเทนต์ Delirium เนี่ยก็ไอ้ที่มันเป็นหมอกสีขาวๆเนี่ยนะก็จะมีการปรับบั๊กนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีมอนโผล่ไม่โผล่อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีการปรับบั๊ก สองคือทำให้ไอเทมที่ชื่อว่า Simulacrum เนี่ย drop มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้มันเราเนี่ยสามารถที่จะหา Boss Ritual นะครับหรือ Expedition เนี่ยได้บ่อยขึ้น ไอ Ritual นะครับก็คือเป็นเสาพิธีกรรมที่เราจะสามารถที่จะเคลียร์มอนแล้วก็มันจะมีเหมือนที่แลกแต้มสุ่มโผล่ขึ้นมาใช่ไหมว่าเราจะสุ่มได้ไอเทมอะไรแลกได้บ้างตอนนี้เขาจะปรับ buff ให้ Omen เนี่ย มันโผล่ขึ้นมาบ่อยขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ Omen เนี่ยมันเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ในช่องเก็บของทีเดียวหมดไปแล้วก็จะช่วยให้เรามีความสามารถพิเศษ ด้านต่างๆเป็นตัวช่วยด้านต่างๆเช่นโกงความตายบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็จะเน้นให้คนใช้ Omen มากขึ้นนั่นเองนะครับ มีให้แลกมากขึ้นหรือว่าออกมาถี่ขึ้นนะ ส่วนไอโหมด Expedition ใน Atlas นะครับเป็นหนึ่งในโหมดใน Atlas เนี่ยก็จะทำให้ร้านค้าของ Expedition เนี่ยมันมีความแรเพิ่มขึ้นน่าช้อปปิ้งมากขึ้นนั่นเอง ส่วนต่อไปนะครับ Pinnacle Content นะครับก็คือเป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับเกี่ยวกับการสู้บอสตอน End Game คือมันจะมีบอส End Game ต่างหากนะที่ไม่ใช่บอสใน node นะเป็นบอสที่มีเฉพาะใน End Game จริงๆเนี่ยซึ่งไอการสู้บอส End Game จริงๆเนี่ยมันจะลงได้แค่ครั้งเดียวถ้าคุณ fail ตายก็คือมันจะจบเลยแล้วคุณก็ต้องไปหาบอสใหม่ไปหากุญแจใหม่ใดๆก็ตามอะไรเงี้ยมันทำให้คนบ่นเยอะมากผู้พัฒนาก็เลยปรับนะครับบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่เข้าไปแล้วก็เจอบอสปุ๊บตายปั๊บเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ mechanic ของบอส movement moveset ของบอสเลยนะ เขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างครับหนึ่ง คือการที่เราจะหาบอส end game เหล่านี้มันก็จะมีบอสที่เป็นลูกน้องแล้วก็บอสที่เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมการที่จะหาบอสที่เป็นตัวใหญ่อะมันต้องจัดการบอสที่เป็นลูกน้องก่อน ซึ่งบอสที่เป็นลูกน้องมันจะอยู่ในวิหารที่มันจะอยู่ในมันจะมันจะสุ่มเกิดอะนะครับซึ่งวิหารเนี่ย ปกติเราจะต้องเปิดแผนที่ไปแล้วก็หาไปเรื่อยนะครับแบบตาบอดแต่ว่าถ้าเกิดใน patch ต่อไปอ่ะมันจะมีลูกศรชี้นะว่าไอ้วิหารต่อไปอ่ะมันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้เราก็จะได้ค่อยๆเปิดหมอกไปทางนี้เพื่อที่จะไปหาบอส ไอ้ลูกน้องเหล่านี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นเส้นๆไปเนี่ย มันอยู่นี่มันอยู่นี่นะอะไรเงี้ย ไอไอแสงนี่เดี๋ยวนะ แสงนี่คือมันไม่ใช่ว่า มันคงไม่ใช่เป็นลูกศรชี้ออกไปมั้ง น่าจะเป็น แสงเสาหรือเปล่า แต่ไม่รู้อะมันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับบอกว่าไอ้วิหารมันอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขาก็บอกว่ามันจะอยู่ใกล้กับ ตัว ศูนย์กลางตอนเริ่มต้นมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเราเฟลนี่มันก็ย้ายไปถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่นี่เห็นไหมมองเห็นแล้วมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็สองคือไอ้บอสเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราไปสู้ ปกติคือสู้ทีเดียวแล้วก็ถ้าเรา fail ก็คือมันก็จะต้องหายไปเลยแล้วก็ไปหาใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าในการสู้ตอนนี้จะมีโอกาสแก้ตัวหกครั้ง สามารถเกิดได้หกครั้งนะครับซึ่งการเกิดหกครั้งเนี่ยอยู่ที่ ผู้เป็นเจ้าของแมปนะผู้เปิดเป็นจะเป็นผู้กดว่าจะไปเกิดหรือเปล่าซึ่ง ผมเข้าใจว่าถ้ามาปาร์ตี้หลายคนอ่ะมันก็หักไปในหกแต้มนี้นะก็คือหกครั้งถ้ามีสามคนก็ได้สองทีอะไรแบบเนี้ย นะครับจากปกติคือทีเดียวจบกลายเป็นหกครั้งเอาเกิดได้หกครั้งนะครับ พอทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับ moveset ของบอสได้มากขึ้นแต่ว่าไอ้หกครั้งเนี่ยก็จะถูกลดลงนะเมื่อระดับความยากของบอสอ่าอยู่ใน tier สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การโอกาสในการตายมันลดลงแต่ถึงกระนั้นเนี่ยผู้พัฒนาก็บอกว่าเราก็คงจะได้เรียนรู้หรือจำ moveset ของบอสได้บ้างแล้วละมั้งดังนั้นการตายลดลงก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ tier สูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขามองเห็นนะครับก็คือเป็นการ มองไปที่ตลาดนะครับตลาดกลางแล้วมองว่าเอ้ยคนขายกุญแจไปที่วิหารฟาราดันเนี่ยมันมีน้อยนะครับวิหารฟาราดันเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือมันเป็นวิหารของ Final Boss นะครับซึ่งกุญแจเนี่ยมัน มัน drop น้อยนะครับ มัน drop น้อยแสดงว่ามีคนเจอน้อยหรือไม่ก็มีคนเจอแล้วก็ตายแล้วก็กุญแจก็หายแล้วก็ไม่มีใครอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเพิ่มอัตราการ drop ให้มัน drop มากขึ้นนั่นเองนะครับ เออไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิดผมอธิบายผิดเขาบอกว่า กุญแจมันขายน้อยน่าแสดงว่าคนไปปราบบอสแล้วก็ตายหรือเปล่า เอาชนะไม่ได้หรือเปล่าก็เลยไม่ได้มีกุญแจหรือเปล่าไอ้บอสที่มันเฝ้ากุญแจที่มัน drop กุญแจเขาก็เลยปรับให้บอสมันง่ายขึ้นนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นอกเหนือจากนี้นะครับ ไอเทมส้มอ่ะมันจะมีไอเทมไอเทมส้มที่แพงมากๆดีมากๆใช่ไหมในขณะเดียวกันมันก็มีไอเทมส้มที่เป็นขยะ ก็คือเป็นไอเทมส้มที่ drop มาแล้วกับอีหยังวะ คือมันดียังไงวะเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นไอเทมส้มที่ระดับน้อยคือเขาตั้งใจที่จะทำให้คนที่เลเวลน้อยใช้ไอเทมส้มนี้แล้วก็เลเวลขึ้นเร็วในช่วงแรกของเกมอ่ะแต่ขั้นแต่อย่างไรก็ตามไอเทมส้มนั้นมันก็ มันก็ขยะจริงๆอ่ะมันใช้การไม่ค่อยได้เลยเขาก็เลยปรับไอเทมส้มหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ดองไอเทมส้มไว้นี่ยิ้มเลยนะครับอันนี้คือเป็นไอเทมที่เขาปรับนะครับจากไอเทมส้มต่างๆที่ตอนแรกเหมือนจะไม่มีประโยชน์ก็คือปรับ buff ให้มันดีขึ้นนะครับ ใครที่ดองไว้ก็จะยิ้มเลยเอ้ยฉันได้ใช้ไอเทมส้มบ้างแล้วนะอันที่มันดองดองไว้นะเออเนี่ยเขาก็จะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นนะครับ ให้มันดีขึ้นอ่ะ ทีนี้เขาก็ยังมีการปรับให้ไอเทมสีทองระดับ rare เนี่ยนะไอเทมระดับ rare ก็คือไอเทมสีทองเนี่ย มันมี mod ที่ มีประโยชน์น้อยเนี่ยอยู่เฉพาะไอเทมเลเวลน้อยถ้าไอเทมเลเวลสูงอ่ะ ค่อยมีไอเทมที่ mod สูงก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมีการกรอง mod ว่าไอ op หรือ mod ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะมันจะไม่โผล่ในไอเทมเลเวลสูงละ นะ
Crossbows possible.
คือถ้าเกิดว่าไอเทมต่ำกว่า tier ห้าเนี่ยก็จะไม่มี mod ที่มันไม่ควรจะมีอ่ะเอ่ออย่างเมื่อกี้เขายกตัวอย่างว่าแหวนที่บวกเลือดเนี่ยก็จะไม่โผล่ในไอเทม เอ่อ tier ห้าเป็นต้นไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาพูดสั้นๆแต่ว่าโคตรมีคนฮือฮาเลยคือไอตัว rune หรือว่าตัวเจาะเนี่ยสามารถที่จะ เอาไปใส่ทับได้แล้วนะครับซึ่งปกติคือใส่แล้วใส่เลยถอดก็ไม่ได้ทับก็ไม่ได้นะแต่นี่คือสามารถใส่ทับได้เลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาคือ มันมีคนที่เขาใส่ rune ผิดเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้ของที่มันเป็นของส้มของเทพหลายๆอย่างเนี่ยราคาตกฮวบฮาบเพราะว่าการใส่ผิดนั้น นะครับกลายเป็นขายโลกขายทิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยคนเหล่านั้นต้องเสียใจแล้วเพราะว่ามันสามารถใส่แทนได้แล้วนะครับใครที่ไปซื้อของที่เขาใส่ rune slot ผิดพลาดมาเนี่ยนะก็ยิ้มเลยนะครับคุณสามารถที่จะเอาสล็อตมันใส่ทับแก้ได้แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ที่เขาใส่ทับโชว์ให้ดูเนี่ยมันเป็น rune ระดับธรรมดาที่ใส่ทับกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าระดับสูงนะครับที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ soul core นะที่มันเป็นสีส้มๆอ่ะอันนั้นจะใส่ทับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปลองกันเอาเองนะครับเพราะเขาก็บอกว่า แต่ผมคิดว่าได้แหละน่าคิดว่าได้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับ balance บอสนะครับหรือว่า monster บางตัวเพราะว่าบอสหรือว่า monster บางตัวเนี่ยมันน่ารำคาญ นะครับมันน่ารำคาญคือเราไม่ทันได้ตั้งตัวมันก็ทำให้เราตายได้แล้ว ซึ่งมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเขายกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เขาเปลี่ยนหลายตัวนะแต่นี่คือเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นไอตัวเนี้ยไอตัว Behemoth เนี่ยที่เวลาเราเจอครั้งแรกนี่เราเราเราน่าจะตายบ่อยมากนะครับ เนี่ยมันจะมีท่ากลิ้งเนี่ยที่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ warrior เลยเนี่ยเราโดนกลิ้งทับเนี่ยมันแทบจะตายเลยแล้วก็มันไม่ได้มีท่าทางหรืออะไรบ่งบอกว่ามันกำลังจะกลิ้งแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คนบ่นเยอะมากเขาก็เลยจะปรับให้การกลิ้งของไอตัว Behemoth เนี่ย damage น้อยลงนะ ต่อไปนะครับไอตัวเนี้ยนักเวทเนี่ยมันจะมีการร่ายเวทหลายๆอย่างเช่นเวทระเบิดศพซึ่งแรงมากๆเนี่ยมันจะไม่สามารถร่ายในจุดที่เรามองไม่เห็นแล้วจากนอกจอแล้วมันจะร่ายไม่ได้แล้วมันจะร่ายเฉพาะในจอเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมองเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยกับไอตัวเอฟเฟกต์ของมัน ไอตัวที่มันเป็นโยนกับระเบิดก็เหมือนกันครับตอนนี้เราจะเห็นกับระเบิดง่ายขึ้นแล้วแล้วก็มันจะโดนโยนระเบิดน้อยลงนะ ก็ถูก nerf นั่นเองมอนถูก nerf นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือไอตัวนักเวทที่มันร่าย meteor เนี่ยเช่นกันครับไอตัวนี้ก็จะไม่ร่ายนอกวงแล้วก็จะต้องอยู่ในจอก่อนมันถึงจะร่ายได้นะครับ มีอะไรประมาณนี้เยอะนะครับ และอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผม กราบมาก ผมแบบ โอ้โห อยากได้มากคือ item filter ในคอนโซลจะได้แล้วนะครับ ซึ่ง ฟิลเตอร์เนี้ยใน พี ซี เขาทำได้ทำให้ฟาร์มสนุกฟาร์มง่าย แต่ว่าในในคอนโซลอ่ะทำไม่ได้ครับ แต่ว่าต่อไปอ่ะถ้าเกิดว่า patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง มาเนี่ยเขาจะทำให้ ในคอนโซลเนี่ยสามารถไปเอา ตัว ฟิลเตอร์เนี่ยไป เหมือนไปใส่ใน ไอ ดี เราในเว็บอ่ะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะในเว็บไซต์อ่ะนะครับ แล้วก็มันก็จะผูกกับ ไอ ดี เราแล้วก็ไปเล่นในคอนโซลปุ๊บมันก็จะโผล่มานะครับ ซึ่งมันเป็นระบบที่เขาทำไว้ในภาคแรกอยู่แล้วนะ เนี่ยก็คือจะเอาตัว ฟิลเตอร์ที่มีคนทำไว้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้คือผมแบบ ชอบมากนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อัพนะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องของการปรับบั๊กปรับเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเช่นอ๋ออันนี้คือเป็น buff ด้วยไม่ใช่ปรับบั๊กอย่างเดียวก็คือพวกเกราะเนี่ยก็จะแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ไอไอตัวซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีบอกแล้วว่า charm ของเราที่เราใส่อยู่อ่ะมันมีจำนวนการใช้กี่ครั้งแล้วใช้ไปหรือยังมีเอฟเฟกต์การใช้โผล่ขึ้นมาอะไรแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ย charm เรา พร้อมใช้งานหรือยังนะครับ อันนี้ก็สำหรับแฟนรอนะครับตัวน้อง น้องผู้หญิงคนนี้ก็สามารถที่จะเล่นดนตรีตามที่ควรจะเป็นได้แล้วนะครับ แล้วก็ปรับบั๊กปรับเบิร์กอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะมีอะไรที่จะต้องปรับอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดในการเปิดเลขเซตคือเขารู้แล้วว่า ตัวไหนควร buff ตัวไหนควร nerf บอสตัวไหนควรทำยังไงให้มันเหมาะสมอ่ะแต่สิ่งเหล่านี้เขาจะยังไม่ปรับจนกว่าจะเป็น patch ที่มันใหญ่กว่านี้หรือว่าเขาใช้คำว่า next league ด้วยซ้ำไปแสดงว่าตอนที่ยังไม่เปิดเกมเต็มเนี่ยน่าจะมีลีกต่อไปอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเปิดตัวเกมเต็มเลยนะ เนี่ยการเปลี่ยนเหล่านี้จะต้องรอนะครับจนกว่า พวกเราจะพร้อมที่จะเปิดลีกใหม่นะแสดงว่าถ้าเกิดว่าอัปเดต patch ใหญ่หน้านะครับที่มันจะมีคลาสใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตัวเกมเต็มอะนะผมว่าอันนั้นก็จะเป็นลีกใหม่ใน Early Access อยู่นะครับอันนี้คือผมตีความเองนะ ระหว่างนี้ก็ยังไม่ถูก ระหว่างนี้ก็ยังไม่ถูกปรับเปลี่ยนนะ ใคร meta อะไรก็ยัง meta อยู่ยังไม่ถูกปรับเปลี่ยน buff nerf อะไรทั้งสิ้นนะครับ และเขาก็น่าจะ ค่อยๆปรับสิ่งที่ feedback ของแฟนๆเขาส่งมานะไปพวกที่สร้างความน่ารำคาญต่างๆ พวก bug พวกสิ่งที่ควรจะมีเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องพวกนี้ก่อนนะครับ สุดท้ายแล้ว Patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง มันอัพตอนไหนนะครับ เขาใช้คำว่า later this week ก็คือปลายสัปดาห์นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปที่ผมมาอธิบายในสิ่งที่เขาอธิบายนั่นแหละนะ เผื่อใครที่ไม่ get ว่าเขาพูดอะไร ก็เผื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ใครที่มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้MaoGaming ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ